สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบ เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่สิบห้ากัน ข้อที่สิบห้าโจทย์ถามว่าสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองเล็บสำนักงานปยปมีฐานะตามข้อใดช้อยมีดังนี้กไก่กระทรวงขไข่ทบวงคควายกรมงองูองค์กรอิสระจอจานส่วนราชการ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อคอควายนั่นเองมีฐานะเป็นกรม อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าและแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ยี่สิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในมาตราหกบัญญัติว่าสำนักนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการทั่วไปของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรับผิดชอบ การบริหารราชการทั่วไป เสนอแนะนโยบายและการวางแผนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและ ความมั่นคงและราชการเกี่ยวกับ งบประมาณ ระบบ ราชการการบริหารงานบุคคลกฎหมายและการพัฒนากฎหมายการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการการส่งเสริมการลงทุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ การปฏิบัติภารกิจ พิเศษและ ราชการอื่นที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักนายกรัฐมนตรีหรือส่วนราชการที่ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือที่ไม่ได้อยู่ภายในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงใดโดยเฉพาะ ในมาตราเจ็ดสำนักนายกรัฐมนตรีมีส่วนราชการดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีวงเล็บสองกรมประชาสัมพันธ์ วงเล็บสามสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีวงเล็บสี่ คือวงเล็บสี่สำนัก เลขาธิการนายกรัฐมนตรีวงเล็บห้าสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีวงเล็บหกสำนักสำนักงานข่าวกรองสำนักข่าวกรองแห่งชาติวงเล็บเจ็ดสำนักงบประมาณ วงเล็บแปดสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติวงเล็บเก้าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาวงเล็บสิบสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนวงเล็บสิบเอ็ดสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติวงเล็บสิบสองสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการวงเล็บ สิบสามสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนวงเล็บสี่สำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติวงเล็บสิบห้าสำนักงาน ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความปรองดอง และการสร้างความสามัคคีปรองดองวงเล็บสิบหก สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ซึ่งในวงเล็บสิบห้านะครับในมาตราเจ็ด เพิ่มวงเล็บสิบห้าก็คือเพิ่มโดยคำสั่ง หัวหน้า คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเก้าทับสองห้าหกหนึ่ง เรื่องกลไกในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดองนั่นเองก็คือ ในวงเล็บสิบห้านะก็มีการเพิ่ม เพิ่มเติมโดย คำสั่งหัวหน้า คณะรักษาความสงบแห่งชาตินั่นเอง สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความปรองสามัคคีปรองดองนะครับ ซึ่งสังกัด สำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ซึ่ง ส่วนราชการที่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะมีฐานะเป็นกรมก็คืออยู่ในมาตราเจ็ดนะครับของ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่และแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับถึงฉบับที่แปดพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนั่นเองในมาตราเจ็ด นะครับก็คือ บัญญัติว่า ให้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางดังนี้วงเล็บหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่ง สำนักงานปยปสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองวงเล็บสอง กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะ เทียบเท่ากระทรวงวงเล็บสาม ทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง วงเล็บสี่ กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นมีฐานะเป็นกรม ซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม ดังนั้นสำนักงานปยป มีฐานะเป็นกรมนั่นเองก็คืออยู่ในมาตราเจ็ดของพรบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่และแก้ไข เพิ่มเติมถึงฉบับที่แปดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ วรรคสองสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเป็นกระทรวง วรรคท้ายส่วนราชการตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามและวงเล็บสี่มีฐานะเป็นนิติบุคคล ประวัติความเป็นมาโดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา หกสิบห้า บัญญัติว่า บัญ <coughs> มาตรา หกสิบห้า บัญญัติให้รัฐ พึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ เป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่าง ยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆให้สอดคล้องและบูรณาการกัน เพื่อให้เกิดเป็นพลังผลักดัน รวมกันไปสู่เป้าหมายดังกล่าวสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูป ประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองวงเล็บสำนักงานปยปจึงถือกำเนิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเก้า ทับสองห้าหกหนึ่ง เรื่องกลไกการขับเคลื่อน การปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองโดยมี การกำหนดอำนาจหน้าที่และ กำหนดหน้าที่และอำนาจของสำนักงานปยปรวมถึงหน้าที่และอำนาจ ของคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองปยปไว้ด้วยทั้งนี้ เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบสองเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่ง นายกรัฐมนตรีสามฉบับ เพื่อให้ วิธีการปฏิบัติการและการบริหารงานของสำนักงานปยปเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพสำนักงานปยปดำเนิน การอย่างมุ่งมั่น ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นพันธมิตรร่วมสร้างความเป็นไปได้เพื่อขับเคลื่อน และยกระดับประเทศสู่เป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ หรือเรียกหรืออาจเรียกได้ว่าสำนักงานปยปคือเพื่อนร่วมคิด มิตรร่วมทำเพื่อสร้าง เพื่อร่วมสร้างอนาคตไทยนั่นเองนะครับก็คืออธิบาย ขยายความให้เห็นภาพชัดเจนก็คือสำนักงานปยปนี่มีฐานะเป็นกรมสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายสองฉบับก็คือพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่แปดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามในมาตราเจ็ดนะครับและก็พรบ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้าและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ยี่สิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับ ซึ่ง ข้อสิบห้าจึงตอบ สำนักงานปยปมีฐานะเป็นกรมนั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์และช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทาง TikTok ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษ แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี ไอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม นั่นเองนะครับท่านสะดวกช่องทางไหนท่านก็สามารถติดตามชมการเฉลยข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อสิบห้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ